Happy Lunar New Year ครับ หรือว่าปีม้าไฟนะครับ ยินดีต้อนรับปีม้าไฟฮะ หลังจากคราวที่แล้วเราพูดถึงเรื่อง Saturn หรือว่าดาวเสาร์เคลื่อนเข้าสู่ Aries ครับ แล้วก่อนที่ Saturn จะไปเจอกับเนปจูนที่ Aries ที่ศูนย์องศาแบบเป๊ะๆนะฮะ ในวันที่ ยี่สิบ นะ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด ครับ เราเจอกับเหตุการณ์ New Moon in Aquarius หรือว่า Solar Eclipse in Aquarius นะครับ เนื่องจากว่าทั้งสองเหตุการณ์มันคือวันเดียวกัน มันคือสิ่งเดียวกัน มันทำให้เกิดสิ่งเดียวกันขึ้น ซึ่งจุดเริ่มต้นมันก็คือการที่พระจันทร์พระอาทิตย์และก็โลกฮะเรียงตัวกันนั่นเอง เดิมโดยพระอาทิตย์ฮะ แล้วก็ดวงจันทร์นะครับ แล้วก็โลกนะ ซึ่งดวงจันทร์เนี่ยเขาไปบังแสงของพระอาทิตย์นะ ซึ่งรอบนี้ฮะ ดวงจันทร์เขาไปบังแสงพระอาทิตย์แบบที่ไม่ได้ไม่ได้เต็มดวงนะ มันทำให้เกิดเป็นวงแหวนหรือว่า Ring of Fire ขึ้นมานะครับ นั่นก็จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้ฮะ ซึ่งตกอยู่ในราศีกุมนะครับ หรือว่า Aquarius นะ เรามาดูกันนะฮะว่า ราศีกุมเขาพูดถึงเรื่องอะไร มันจะเป็นธีมของพลังงานในรอบนี้นะ Aquarius หรือว่าราศีกุมฮะ พูดถึงเรื่อง Community ครับ พูดถึงเรื่องเทคโนโลยี พูดถึงเรื่องสังคม กลุ่มคน กลุ่มเพื่อน Connection Social Network หรือว่า Networking ก็ได้เหมือนกันนะครับเขาพวกเขาเป็น หัวขบถแนว futuristic นะเขาเป็นแบบมองไปยังอนาคตภาพกว้างหรือว่าการพัฒนากับความเปลี่ยนแปลงที่แบบยกระดับในในแง่ของ System หรือระบบ ใหญ่ๆนะครับ มองภาพกว้างนั่นเอง ซึ่งเอ่อ Aquarius เนี่ยเขา มีดาวฮะที่เป็น ruler ของเขาอยู่ สอง ดวงนะ ถ้าเกิดว่าเป็น traditional นะครับ ก็คือ Saturn นะฮะ ซึ่ง Saturn เราเพิ่งพูดไปรอบที่แล้วใช่ไหมว่าเขาไปสู่ ราศี Aries หรือว่าราศีเมษแล้วครับ นั่นแปลว่าเรื่องราวของการ take action อย่างที่เราสัญญากับตัวเองหรือว่าต่อเนื่องมั่นคงอะ stand on your ground หรือว่า ground ที่มันแบบ solid มากขึ้น ซึ่ง เอ่อแล้วก็ take our authority back คือแบบว่าดึงอำนาจหรือพลังของเรากลับคืนมา แล้วก็เลือกลงมือทำอย่างที่เราแบบเป็นผู้นำของชีวิตตัวเองนะครับมันมันคือธีมอะไรแบบนั้นนะ ซึ่งจริงๆคำว่าผู้นำเนี่ยแอบเป็น core ของ Eclipse รอบนี้แหละถัดไปด้วย เพราะว่า เอ่อครั้งเนี้ย มันคือ Aquarius Aquarius ก็คือกลุ่มผู้คนประชาชน กลุ่มสังคมอะ แล้วขั้วตรงข้ามของเขาเนี่ย เวลาที่มันเกิด Eclipse นะ มันจะทำงานสองขั้วฮะเป็นแบบเขาเรียกว่า axis ก็คือแบบฝั่งตรงข้ามราศีตรงข้ามกัน ครั้งนี้มันคือ Aquarius ใช่ไหมราศีตรงข้าม Aquarius ก็คือ Leo นะครับ Leo จะพูดถึงเรื่องความเป็นแบบ authentic จริงๆ ทั้งสองขั้ว authentic ทั้งคู่แต่ว่าคนละคนละแบบ อันนี้เป็นแบบ กลุ่มสังคม เราเป็นใครในในสังคมในโลก และก็ผู้คนส่วนส่วนมากผู้คนหมู่มากการคิดถึงพวกเราตัวฉันและพวกเรา แต่ว่าถ้าเป็น Leo มันคือ I am มันคือแบบตัวเราการแสดงออกความภาคภูมิใจในในตัวเอง ในรอบนี้ฮะมันเลยเกิดเป็นคำถามกับเราเกิดขึ้นว่า เราเป็นใครในในสังคม กลุ่มคนของเราอยู่ที่ไหนหรือว่าเราเลือกใครมา อยู่ในกลุ่มของเราอะไรแบบนี้ได้เหมือนกัน โดยที่ มันมีคอเดียวกัน หรือว่ามีภาพวิสัยทัศน์เดียวกันมี vision เดียวกันอยู่ ซึ่งเอ่อ Eclipse เนี่ยมันคือความเปลี่ยนแปลงที่มันปุบปับฉับพลัน ธีมของเขานะทุกๆครั้งเลย ดังนั้นพอเป็น Solar Eclipse เนี่ยมันคือ New Moon ด้วย New Moon มันคือจุดเริ่มต้นการเริ่มต้นใหม่นะฮะ ดังนั้น มันคือการแบบ vision visual ถึงถึงเป้าหมายถึงภาพอนาคตของเรานั่นเอง ทีนี้สิ่งที่ เอ่อจริงๆคำที่เหมาะกับ Eclipse อะมันคือคำว่า twist จริงๆ ไม่รู้ว่าเป็น twist ไหมหรือว่าคำว่า turn ดีกว่า เออแบบหมุนหรือมันคล้ายกันอะเนาะ แบบเรารู้สึกว่าคำที่เหมาะสำหรับรอบนี้คือ twist and reset หรือว่า new beginning อะไรอย่างเงี้ย เออ เพราะว่า New Moon ในครั้งเออ Solar Eclipse ในครั้งเนี้ยครับ มันจะเกิดเหตุการณ์ที่ปกติอันนี้เป็นธรรมชาติของ Solar Eclipse อยู่แล้วนะ คือเขาจะ เกิดเหตุการณ์ที่มันแบบปุบปับฉับพลันความเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เราไม่คาดคิดอะไรเงี้ย และสิ่งที่น่าสนใจในครั้งนี้ก็คือมีดาว ยูเรนัสที่มา square หรือว่าทำมุมแบบ เวลาที่เป็น square เนี่ยมันจะ เรียกว่าเป็นมุมท้าทายนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่าทุกครั้งที่เราเจอมุม square เนี่ยมันเป็นเรื่องไม่ดีนะ มันอาจจะ จริงๆมันไม่ใช่ไม่มีเรื่องมันไม่มีเรื่องไม่ดีด้วยแหละ <laughs> มันเป็นเรื่องท้าทายเฉยๆ ท้าทายมันคือ เป็นสิ่งที่เราไม่คาดคิดนะฮะ ยูเรนัสเนี่ยคือดาวของความเปลี่ยนแปลง ความปุบปับฉับพลัน awakening กันแบบ ตื่นรู้อะไรบางอย่าง การรับรู้อะไรบางอย่าง ดาวของ เขาเรียกว่ากระแสไฟฟ้าแบบ spark แบบว่าประกายไฟที่ทำให้เราแบบ ผุดไอเดียอะไรบางอย่าง หรือว่าจุดบางอย่างขึ้นมาในตัวเราหรือความเปลี่ยนแปลงที่มันแบบเราไม่ทันตั้งตัวความปุบปับฉับพลันนะฮะซึ่งเขาเป็นดาวที่เป็น ruler ของ Aquarius เหมือนกัน ดังนั้นฮะ อีเวนต์ในครั้งนี้หรือว่าพลังงานในรอบเนี้ยเราจะได้เจอกับความเปลี่ยนแปลงที่มันปุบปับมากๆ แล้วในตอนนี้ฮะยูเรนัสเขาอยู่ในราศียังคงอยู่ในราศีทารัสหรือว่าราศีพฤษภนะครับ ซึ่งราศีพฤษภเนี่ยพูดถึงเรื่องของ financial พูดถึงเรื่องแบบ resource ต่างๆของเรา การเงิน ซอสของเราเอ่อพูดถึงเรื่องความสวยงามพูดถึงเรื่อง sensual ต่างๆดังนั้นแบบเรื่องราวความมั่นคงก็ได้เหมือนกันเขาพูดถึงเรื่องความมั่นคงนะนี่เขาเขาเป็น fixed sign ธาตุดินแล้วก็ Taurus ก็พูดถึงความโรแมนติกอะไรประมาณนี้ฮะซึ่ง เป็นไปได้ว่าจะมีเหตุการณ์ความเปลี่ยนแปลงในไม่ว่าจะเป็นชีวิตของเราเองหรือว่าในทาง collective นะในวงสังคมเกิดขึ้นแน่นอนทั้งเรื่องการเงินเรื่องความเปลี่ยนแปลงทางสถาบันอะไรบางอย่างที่มันดูมั่นคงมากแต่ว่ามันไม่เสิร์ฟอีกต่อไป ดังนั้นนะฮะ ก็ ระวังหรือว่า ลองสังเกตดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นก็ prepare หรือว่าช่วงนี้อยากจะให้ใจเย็นอย่าเพิ่งตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญหรือว่ารอให้หลายๆอย่างมันเกิด เราได้ข้อมูลมาครบๆก่อนนะครับช่วงนี้เป็นอะไรเป็นช่วงเวลาที่แบบ เราอาจจะยังไม่ได้รู้ภาพทั้งหมดยังไม่เห็นภาพทั้งหมดยังไม่ได้ข้อมูลทั้งหมดฮะซึ่งพลังงานเนี้ยจะอยู่ที่แบบเข้ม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 เลยอะ จะอยู่ที่ประมาณหนึ่งอาทิตย์นี้นะบวกลบแต่ว่าพลังงานของ Eclipse เนี่ยทำงานยาวไปจนถึงหกเดือนเลยนะครับเพราะว่า New Moon Full Moon New Moon ใช่ไหมกว่ามันจะไปถึงไซเคิลใหม่นะมันใช้เวลาหกเดือนดังนั้นนะ ในหกเดือนนี้ฮะ ก็จะมีความเปลี่ยนแปลงใน area ของราศีกุมหรือว่า Aquarius ในชาร์ตของคุณนะฮะ ลองไปดูในบ้านที่ Aquarius อยู่เราว่ามันจะมีคำใบ้ อะไรบางอย่างให้เราว่าเราจะเดินไปทางไหนต่อเราจะ เลือกใครและกลุ่มคนของเราคือใครอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันจะมีคำตอบให้เราฮะดังนั้นแบบช่วงเวลานี้ขอให้ทุกคนได้เจอคำตอบที่ ตามหานะฮะแล้วก็ให้เวลากับตัวเองเพราะว่า เรายังอยู่ในช่วง prepare อยู่เลยเรารู้สึกว่า มันจะเดินหน้าไปจริงๆเนี่ยน่าจะแบบเมษาเพราะว่า ช่วงมีนา ก็ยังมีเอ่อ Mercury retrograde อยู่แล้วว่าดาวพุธเดินถอยหลังอยู่นะฮะซึ่งมันเป็นการ prepare เรา จนกว่าที่จะถึงช่วงถัดไปช่วงเริ่มต้น ที่มันเดินหน้าแบบขับเคลื่อนอย่าง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆ โอเคครับหวังว่าวันนี้จะได้อะไรไปไม่มากก็น้อยฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันในอีกทีเร็วๆนี้ฮะเพราะว่าวันที่ยี่สิบก็มี conjunction อีกแล้ว บ๊ายบาย beautiful soul เจอกันครับ